สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีกรณีรายจ้างจ่ายคนพิการค่ะ การจ้างงานคนพิการตามมาตรา สามสิบสาม พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาตรา สามสิบสาม กฎกระทรวงแรงงานกำหนดให้นายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการ ทั้งหน่วยงานของรัฐและเอกชน ที่มีลูกจ้างตั้งแต่ หนึ่งร้อย คน ต้องรับคนพิการที่สามารถทำงานได้ ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใด สัดส่วนในการรับคนพิการเข้าทำงาน ลูกจ้างที่ไม่ใช่คนพิการ หนึ่งร้อย คน ต่อคนพิการ หนึ่ง คน เศษของ หนึ่งร้อย ถ้า ห้าสิบ คนต้องทำการรับลูกจ้างคนพิการเพิ่มอีก หนึ่ง คน เช่น มีลูกจ้าง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ก็ต้องจ้างคนพิการ สอง คน การนับจำนวนลูกจ้างให้นับทุกวันที่ หนึ่ง ตุลาของทุกปี กรณีที่นายจ้างมีหน่วยงานหรือสำนักงานสาขาในจังหวัดเดียวกัน ให้นับรวมลูกจ้างของหน่วยงานหรือสำนักงานทุกแห่งในจังหวัดนั้นเข้าด้วยกัน สิทธิประโยชน์ทางภาษีเกี่ยวกับคนพิการ หนึ่ง คนพิการได้รับยกเว้นเงินได้พึงประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ไม่ต้องนำไปเสียภาษี ต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการ เป็นผู้อยู่ในประเทศไทย สอง ผู้ดูแลคนพิการ หักลดหย่อนค่าอุปกรณ์การเลี้ยงดูคนพิการได้คนละ หกหมื่น หักลดหย่อนค่าอุปกรณ์การเลี้ยงดูคนพิการ ที่เป็นเครือญาติใกล้ชิดได้ทุกคน ที่ไม่ได้เป็นเครือญาติใกล้ชิดได้หนึ่งคน สาม นายจ้าง จ้างคนพิการทำงานลงรายจ่ายได้สองเท่า จ้างคนพิการทำงานเกินกว่าร้อยละหกสิบของลูกจ้างทั้งหมด และจ้างเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันลงรายจ่ายได้สามเท่า สี่ เจ้าของอาคาร สถานที่ ยานพาหนะบริการขนส่ง หรือผู้ให้บริการสาธารณะ หักรายจ่ายได้สองเท่าของรายจ่ายในการจัดให้มีอุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวก ห้า ผู้จ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือในโครงการเพื่อคนพิการ หักลดหย่อนได้เท่าที่จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดให้คนพิการเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากสิ่งอำนวยความสะดวกอันเป็นสาธารณะ ตลอดจนสวัสดิการและความช่วยเหลืออื่นจากรัฐตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ หก ผู้บริจาคเงินหรือทรัพย์สินให้แก่กองทุนส่งเสริมหรือพัฒนาคุณภาพชีวิต บุคคลธรรมดาหักลดหย่อนเท่าจำนวนเงินที่บริจาคแต่ไม่เกินร้อยละสิบของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนอื่นแล้ว บริษัทหักรายจ่ายเท่าจำนวนเงินหรือมูลค่าทรัพย์สินที่บริจาคแต่ไม่เกินร้อยละสองของกำไรสุทธิก่อนหักรายจ่ายกุศลสาธารณะ
สอง
มาค่ะทุกคน วันนี้เราก็ไปทำความรู้จักพี่เขากันก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิริศราบุญมา มาจากสาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ วันนี้จะมาสัมภาษณ์เรื่องสวัสดิการและสิทธิการจ้างงานคนพิการค่ะ แนะนำตัว
อ่าสวัสดีครับเอ่อกับผมนายพงศักดิ์ชอบธรรมจิตครับเจ้าหน้าที่ที่ดูแล นักศึกษาผู้พิการและก็ดูแลศูนย์ดูแลนักศึกษาผู้พิการ ประจำอยู่ณกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับผม
ค่ะ จะสอบถามเรื่องกฎหมายและสิทธิประโยชน์ค่ะ ปัจจุบันกฎหมายแรงงานของไทยกำหนดให้นายจ้างต้องจ้างงานคนพิการในอัตราส่วนเท่าไหร่คะ และมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างสำหรับนายจ้างที่จ้างคนพิการค่ะ
อ่านะครับตรงส่วนนี้นะในส่วนของพรบคุ้มครองในการจ้างงานผู้พิการนะครับก็จะมีอยู่สาม มาตราด้วยกันนะครับก็คือมาตรานะครับตามพรบส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบและมีแก้ไขเพิ่มเติมในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับก็จะมีกฎหมายออกมาสามมาตราก็คือหนึ่งมาตราสามสิบสาม สองมาตราสามสิบสี่และก็มาตราสามสิบห้านะครับมาตราสามสิบสามเนี่ยนะครับกำหนดให้ สถานประกอบการเนี่ยที่มีพนักงานเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยคนขึ้นไปนะครับจ้างคนพิการเข้าทำงานแล้วก็คนพิการนั้นก็จะได้รับสวัสดิการ เหมือนกับคนปกติเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย บางบริษัทเองก็ไม่สามารถรับตรงจุดนี้ได้นะครับก็กฎหมายก็จะมีเอื้อผลประโยชน์ให้กับ บริษัทเหล่านั้นก็คือมาตราสามสิบสี่ พอเป็นมาตราสามสิบสี่เนี่ยคือไม่ต้องจ้างผู้พิการก็ได้แต่ บริษัทหรือสถานประกอบการเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนคือ คำนวณจากตัวเลขก็คือหนึ่งหลักสมมติว่าสถานประกอบการมีบุคลากรอยู่หนึ่งร้อยคนจะต้องจ้างคนพิการหนึ่งคนก็เอาหนึ่งเป็นที่ตั้งคูณกับค่าแรงขั้นต่ำในปีนั้นๆที่ แรงงานประกาศออกมาว่าแรงงานค่าแรงขั้นต่ำ จำนวนสามร้อยบาทสมมุตินะครับและคูณกับสามร้อยหกสิบห้าวันคือสามร้อยหกสิบห้าวันคูณสามร้อย คูณหนึ่ง นะครับนั่นคือสถานประกอบการจะต้องส่งเงินเข้ากองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับนั่นคือมาตราสามสิบสามส่วนเออสามสี่นะครับส่วนมาตราสามสิบห้านั้นนะครับมาตราสามสิบห้านั้นนะครับก็จะแยกย่อยออกมาเป็น เจ็ดข้อด้วยกันนะครับเป็นเจ็ดข้อด้วยกันก็คือส่วนหนึ่งนะครับก็คือ สถานประกอบการ ที่มีผู้พิการหรือมีเจ้าหน้าที่หนึ่งร้อยคนนะครับก็จ้างผู้พิการได้หนึ่งคนนะครับก็คือในส่วนนั้นเนี่ยก็ข้อที่หนึ่งก็คือจัดสัมปทานก็ได้สัมปทานเนี่ยก็คือในการที่ให้สัมปทานพื้นที่ขายของหรือสองจัดสถานที่พื้นที่จำหน่ายนะครับสามก็ทำจ้างเหมา คือจ้างเหมาเป็นจ๊อบๆไปให้ผู้พิการหรือ ผู้ดูแลผู้พิการก็คือผู้ปกครองนั่นเองนะครับเข้าไปรับสัมปทานเหล่านี้ได้นะครับหรือจัดฝึกอบรมให้ผู้พิการเป็นการส่งเสริมให้เขามีทักษะเพิ่มขึ้นนะครับหรือมีการสนับสนุนให้มีล่ามภาษามือเวลา บริษัทหรือสถานประกอบการเนี่ยจัด พี อาร์ ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับหรือจัดสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้เหมือนอย่างเซเว่นมีทางลาดพวกนี้นะครับ หรือ ให้ความช่วยเหลืออื่นใดนะครับในส่วนของมหาลัยอย่างนี้นะครับก็เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากหลายๆบริษัทนะครับในเรื่องของข้อที่เจ็ดคืออื่นใดคือบริษัทจ้างผู้พิการจ่ายเงินให้กับผู้พิการผ่านมาตราสามสิบห้าและผู้พิการเหล่านั้นก็มาปฏิบัติหน้าที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับโดยที่มหาวิทยาลัยเนี่ยก็ออกลักษณะงานออกจ็อบงานออกแบบลักษณะงานให้ผู้พิการสามารถทดลองทำงานเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงานจริงครับ
ค่ะสำหรับการปรับสภาพแวดล้อมในการทำงาน องค์กรควรปรับปรุงสภาพแวดล้อมในการทำงานอย่างไรเพื่อให้คนพิการสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
คือ เบื้องต้นนะครับองค์กรเนี่ยนะครับก็คือเป็น ตัวหลักในการที่จะจ้างงานผู้พิการหรือมีการส่งเสริมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอยู่แล้วนะครับก็ตามด้วย ตามด้วยพรบที่ กำหนดให้สถานประกอบการทุกๆที่นะครับทุกๆพื้นที่เนี่ยจัดสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นทางลาดหรือเบลบ็อกหรือ ออกแบบที่นั่งหรือสถานที่ปฏิบัติงานของผู้พิการเองในสถานประกอบการนั้นๆส่วนหนึ่งนะครับมันจะไปตอบโจทย์ จี ดี พี หรือจัดแรงกิ้งของสถานประกอบการนั้นๆด้วยว่า เราเนี่ย ให้การสนับสนุนและก็ให้การอนุรักษ์หรือส่งเสริมและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตทำให้สถานประกอบการเหล่านั้นจึงมี ผู้เข้าไปติดตามผู้เข้าไปช็อปผู้เข้าไปดูไปชมหลายๆพื้นที่ครับ
ค่ะ อุปสรรคในการจ้างคนพิการ อะไรคือความท้าทายหลักที่นายจ้างมักเผชิญ เมื่อต้องจ้างคนพิการคะและมีแน วทางการแก้ไขอย่างไร
หลักๆนะครับที่เคยเจอมาแล้วเนี่ยนะครับ นายจ้างเนี่ยนะครับจะประสบปัญหากับ ผู้ใต้บังคับบัญชาคือเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของผู้พิการเนี่ยนะครับบางทีเนี่ย เขาไม่ได้เป็นเชื้อโรคเขาเป็นความพิการที่ไม่ครบอาการสามสิบสองเท่านั้นแต่ ลูกจ้าง ปกติในสถานประกอบการนั้นๆนะครับเกิดเพราะมองว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็น โรคติดต่อคือความพิการต้องเข้าใจก่อนว่าความพิการเป็นเพียงบุคคลคนเดียวเท่านั้นไม่ได้เป็นโรคติดต่อดังนั้นเนี่ย คนพิการก็สามารถทำงานร่วมกับคนปกติได้คนปกติก็ทำงานกับร่วมกับคนพิการได้นะครับดังนั้นเนี่ยการปรับสิ่งเหล่านี้หนึ่งหลักต้องปรับทัศนคตินะครับของ ผู้ใต้บังคับบัญชาในหน่วยงานครับ
ตำแหน่งงานที่เหมาะสมมีตำแหน่งงานใดบ้างที่เหมาะสมกับคนพิการแต่ละประเภท และองค์กรสามารถปรับบทบาทเพื่อรองรับงานสำหรับคนพิการได้อย่างไรคะ
ตำแหน่งงานนะครับก็ถ้าแบ่งความพิการออกแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดเก้าประเภทด้วยกันนะครับแต่ผู้ที่ ก้าวเข้าสู่ในตลาดแรงงานได้เนี่ยก็จะมีค่อนข้างจำกัดไม่ว่าจะเป็นบกพร่องทางสายตา บกพร่องทางการเคลื่อนไหวคือร่างกาย บกพร่องทางออทิสติก และก็พฤติกรรมและอารมณ์เหล่านี้นะครับที่สามารถเข้าถึงได้นะครับและก็อีกส่วนหนึ่งที่มีมาบางส่วนก็คือบกพร่องทางการเรียนรู้หรือ learning disability นะครับก็ส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะบกพร่องด้านสังคมแต่การ แต่ไม่ได้บกพร่องการเรียนรู้ก็สามารถเรียนรู้และก็พัฒนาได้นะครับในส่วนของเด็กตาเนี่ยนะครับเด็กตาหรือบกพร่องทางการเห็นเนี่ยก็สามารถไปปฏิบัติหน้าที่ได้ในส่วนของหนึ่งหลัก ไอ ที นะครับ ไอ ที เพราะสิ่งเหล่านี้เขาจะเก่งสองเป็นโอเปอเรเตอร์สามในการ ประชาสัมพันธ์นะครับส่วนร่างกายหรือบกพร่องทางการเคลื่อนไหวนั้นนะครับก็หลีกเลี่ยงในการยกของหนักแต่ในในขณะเดียวกันเนี่ยสามารถทำได้ในส่วนของ งานบัญชีงานเลขางานการเงินได้หมดทุกอย่างนะครับแต่ในส่วนของ บกพร่องทางการเรียนรู้ นายจ้างต้องทราบก่อนว่าเขาบกพร่องทางการเรียนรู้ด้านไหน หรือบกพร่องทางสังคมก็ไม่ต้องให้ไปเกี่ยวข้องกับสังคมก็ให้มาอยู่ใน safe zone ของเขานะครับแล้วก็ในส่วนของออทิสติกออทิสติกเนี่ยจะเกิดการเรียนรู้แล้วก็มีการจดจำบ่อยๆแล้วก็รวดเร็ว คนเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เหมือนกับ แอสเพอร์เกอร์นะครับก็คือเหมือนกับจดจำทุกอย่างเหมือนกับเครื่องถ่ายเอกสารดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นเราต้อง ค้นหาหรือ สอบถามแล้วก็เมื่อเจอความพิเศษเหล่านั้นเรา ในสถานประกอบการเนี่ยนะครับนายจ้างก็ควรจะหวงแหนแล้วก็ดูแล สิ่งเหล่านั้นให้มันเกิดประโยชน์กับสถานประกอบการมากขึ้นครับ
ค่ะ การสนับสนุนจากภาครัฐและองค์กร มีหน่วยงานใดบ้างที่ให้การสนับสนุนหรืออบรมเพื่อส่งเสริมการจ้างงานคนพิการ และองค์กรสามารถเข้าร่วมการโครงการหรือรับความช่วยเหลือได้อย่างไรบ้างคะ
การช่วยเหลือขององค์กรภาครัฐนะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่หลายภาคส่วนนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของพมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็แรงงานนะครับ กระทรวงแรงงาน สามก็จะเป็นองค์กรการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นสพป สพปสำนักงานประถมศึกษานะครับสำนักงานมัธยมศึกษา แล้วก็กระทรวงอวนะครับ ตรงส่วนนี้และรวมไปถึงศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับ ที่จะช่วยดูแลในการพัฒนาให้เด็กเราเนี่ยนะครับ ได้รับ การพัฒนาและก็ศักยภาพเพิ่มขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ พัฒนาแล้วไม่มีการส่งต่อเข้าก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงาน นั่นคือหมายความว่าเขาเหล่านั้นเองเนี่ย ก็ไม่ได้รับ อะไรเลย คือเรียนเสร็จ จบสำเร็จการศึกษาแล้วกลับไปอยู่บ้าน ก็เหมือนกับกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ย หน่วยงานภาครัฐจะต้อง กระชับพื้นที่ในการเป็นต้นแบบในการเป็นตัวอย่างในการจ้างงานคนพิการให้เข้าเข้าสู่ทำงานใน องค์กรภาครัฐ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยหลายๆหน่วยงานหลายองค์กรภาครัฐมีแต่พัฒนาแต่ไม่มีการส่งเสริมในการจ้างงาน ดังนั้นจะมองเห็นว่า หน่วยงานภาครัฐไปกดดันให้สถานประกอบการ จ้างงาน แต่หน่วยงานภาครัฐเองมีบุคลากรเกินหนึ่งร้อยคนด้วยซ้ำแต่ไม่มีการจ้างงานผู้พิการนะครับ ตรงนี้เลยการเป็นการย้อนแย้งนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณ
ครับครับ
มาค่ะ ตอนนี้เราก็พาไปดูสภาพแวดล้อมในการทำงานของคนพิการนะคะ ภายในห้องก็มีอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อความสะดวกแก่คนพิการค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมรับฟังด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ